ครับ ครับทางทีมงานเทพสมพร
พอท่องครับ เมื่อต่อ
เทพสมพร
ทีมงานไผ่สีทองครับ
ครับ
ลั่ง ชักหลากขึ้น
ก่อติดเลยฟังหมุนฐานที่หนึ่งนะครับก่อติดมา
ด้านบนครับ
เห็นว่าผ่าเตียบดำหน่อยมันนั่งอยู่ประมาณเทือกนึงน่ะ
กับทางทีมงานเทพสมพรมีปัจจัยอยู่สิบห้ากำปั้น
โอเคอาจารย์ฝากนะครับ ไอ้หำเถาครับ มันๆนะ
สิบห้ากำปั้น
ไผ่สีทองครับ
กับเสวนา
ดึงดึงดึง ดึงไฟออกถึงดึงดึงดึงมาที่บ้าน ดึงโซ่ออกน้ำดึงโซ่ออกน้ำ โซ่แม่โซ่แม่เนี่ยกีฬาก็นี่ดึงโซ่กีฬาออกมา เอาเอาไฟมาแล้วตรงนี้ ดึงอีกดึงอีกดึงอีก ดึงอีกดึงอีกดึงอีก ดึงอีกแน่พ่อพ่อพ่อเอาย้อนเลยบัด ดึงไฟไปเนี่ย
การตั้งบังไฟของทีมงานไผ่สีทองครับ
อ่ะพี่น้องมาคุยกันในนี้ครับนี่ครับ ไอ้แม็กเพิ่นนี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเชิญครับเชิญครับมาคุยให้ด้วยครับ ไม่เยอะได้บุก
เออพ่อพ่อพ่อ
ทุกขั้นตอนครับต้องพิธีพิถันครับ เป๊ะๆนะครับ ไอ้หำเถาครับ กำลังผูกล็อกหางครับ ด้านบนกะทีมงานกำลังคลองเครือใหม่ครับ
อ่ะมานายมา นักรบเรานี่แหละมาคุยกันครับ
ดึงดึงไฟมานี่นิดเดียวยก
มาจังเลยเบาถือใจทั้งสองคำไปค่อยเอากันครับมาการมีหน้าที่
ข้อดากข้อข้อขาไป
เบิ่งให้อย่างเดียวครับ
ขานี่ ขาเข้าไปดึงไปดึงไป เออพ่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 อ ไม่ฝัน ไม่ฝัน ดึงข้อข้อดึงไปนิดนึง พ่อพ่อพ่อเออ
ตายหมดแล้วนะ
อันนี้หมุนหมุนดักไปหานี่นิดนึง
เพิ่นกำลังซิมกันครับ นี่ครับ ตำนานยังมีลมหายใจครับ อีพอทองครับ เมื่อต่อทีมงานไผ่สีทองครับ อันนั้นครับ สร้างเถาครับกำลัง ผูกล็อกหางยางขมักเขม้นครับ เพื่อความมาตรฐานครับ ไฟตั้ง ตะการตั้งตะงานง่ามตาครับไผ่สีทอง อองลองเด้อน้อง ไผ่สีทองครับสร้างบ่ต่อยครับ
ยับเด้อยับเด้อ
สร้างบ่มีตัวเลขครับ คุยกันเลยครับ
ความปลอดภัยครับ
ฐานด้านขวานะครับ ฐานกลางครับไผ่สีทองครับ ฐานซ้ายครับโพเจริญ
อ่ะเรียบร้อยนะครับสี่สิบสี่ร้อย สี่สิบสี่ร้อยช่างครับ
สี่สิบสี่ร้อยครับสร้าง เลขกำกับครับกอกสองครับ
ขยับครับขยับ
สี่สิบสี่ร้อยครับ
สี่สิบสี่ร้อยช่างครับ จากปากกาจะที่สถานเรียบร้อยนะครับขยับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายขอทีมงานไผ่สีทองจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ไปลูกไป หมุนไปแล้ว ผ่านมาผ่านมา องศาลมนิดนึงครับองศาลมนิดนึง แต่ก็ องศาดีครับทิศทางดีครับแต่องศากับลมนิดนึงแต่ว่าก็
อ่ะ ลุ้นกันลุ้นกัน
ลงมาสิไหลได้มากหน่อยซ้ำไหนครับ
ทางดี
อ่าโยกติดเรียบร้อยครับ
ส่งทิ้งเขาให้เร็วเด้อทักกี้เอ้ยหำเถ่าเอ้ย
เข่าเร็วครับ องศานี่ก็เอาเบามาสู่ครับพอได้รุ่นได้เชียร์ครับ ไผ่สีทองครับเลขกำกับสร้างครับสี่สิบสี่ร้อยครับ
ทางดีมากๆนี่ไหลบาง
ไกลไกลนะครับเนี่ยองศานี่มันต้องไฟไปไกลครับแต่อาจจะได้ความเบาพัดกลับมา มากหน่อยซ้ำใดครับ สร้างกะรุ่นเอาเกลือไปก่อนครับ
ไหลมาคมมาคืนครับการบันใช้บนต้นเนื่องจะบอกให้เขาหลังเมฆเจริญเติบโตนะครับ
เบื้องต้นครับ สี่สิบสี่ร้อยนี่บ่ธรรมดาครับความเบาต้องหลายเติบครับ แต่องศานี่ถ้ามันแอดเทวดาซอไอ ทำยนต์นี่เห็นมาหลายแล้วครับ
รอลุ้นครับ
สี่ร้อย กายนี่หลายบังแล้วครับ แต่ซ้ำนี่ก็สี่ร้อยก็
ก็ตามก๊อกสองเลย
บายมากขึ้นกันครับ
อยู่ในช่วงเขาหลังเมฆเป็นช่วงแก๊สนะครับ
รอลุ้นกันไปครับ ความเบาของไผ่สีทองสีเบาได้ขนาดใด เอาใจเชียร์ซอยเพิ่นครับไผ่หำเถ่า
จุดไปจบเลยครับ
กล้องเลื่อนล่างครับหาเป้าชัดเจน
อ่ะออกมาแล้วนะครับ
ออกมาแล้วครับ
มีจุดด้วย ใส่เมฆขาวก้อนที่มันเข่าละไง
ไปเมฆขาวก้อนที่ร้อยตัวอยู่นี่ครับ
ขาว ครับควันติดบาง
ควันติดบางๆครับ รอฟังว่าหางจะเบาบอ
ขอโยกกันอยู่ช่องน้ำเงินนะครับผ่าน้ำเงินพื้นเดียว
คอยอยู่คอยเคลื่อนอยู่ฝ่าน้ำเงินพื้นเดียวครับ
พี่น้องเบิ่งมันจะมี เหลื่อมๆเห็นป่ะท่านนั้นเห็นว่าใต้จุดน้อยๆนะครับใต้จุดน้อยๆนะครับเหลื่อมๆนะครับ
น้อยๆเด่นๆนั่น
นั่น ครับจุดน้อยๆนี่ไม่ติดไม่เหลื่อมๆไม่เห็นหรอกท่านเบิ่งกันไปนะครับปานคอยโปรดติดตาม
โอ้เนี่ยเขาเขาน้อยๆเด่นๆพอดีเลย ตัวน้อยๆนะครับ
ดูครับ นั่นเหลื่อมภาพเดี๋ยวไปอีกครับพี่น้องเบิ้ง
ภาพ
จากบานเพอเวอร์เลยนะครับ
ภาพ
ตูดใหญ่
มันเป็นคือบั่งไฟคือจัง
ดูกันไปเรื่อยๆครับ
ทิมโตจังไหนเนาะ
ติดตามการตกตะโคงที่ไหลขึ้นมาหาพี่หาน้องเห็นน้ำกันใกล้
แต่ก็ยังสูงครับ
ๆ ยังได้ผ่าน
ยังตัวน้อยอยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกตัวน้อยอยู่
ปาดแผ่บางๆนะครับ แบบสไตล์มากเลยนะครับ ขอโยกกันเคลื่อนโยกฝ่าน้ำเงิน มันจะมีจุดขาวน้อยๆท่านต่ำลงมานะครับ
ดูให้ดี
สองร้อยยี่สิบผ่านไป
กับเนื้อเมฆขาวใหญ่นะครับ
สองร้อยยี่สิบผ่านไปนี่
เหลื่อมตลอดนะครับให้ความสนใจน้ำ
สร้างสร้างบ่แพ้ครับ
เบิ่งกันไปเรื่อย
สร้างบ่แพ้ครับ อยู่เทิงหัวขาวครับ
รุ่นว่ามันจะเข้าเมฆขาวหลังบอนะครับ
อยู่เทิงหัวขาวอยู่
เขาหลังบอ
หลายเติบครับ
สี่นาทีผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไปครับ
ยังเครื่องเมฆขาวนะครับ
ยังไม่ได้แตะหัวขาวนะครับ
หัวหนอนแล้วก็จะได้
ยังไม่ได้แตะหัวขาว เขาหลังเมฆขาวครับ
สัญลักษณ์นะครับ
ครับผม
เขาหลังเมฆขาวไป
รุ่นกันครับ
สองร้อยหกสิบผ่าน
สองร้อยหกสิบผ่านไป
นี่แหละหลังเมฆตัวที่มีนกตัวผู้บินอยู่นี่นะครับ
ถูกต้อง
ลุ้นกันไปครับว่าที่ ทำ
สองร้อยแปดสิบผ่าน
เวลาได้หลายปานใดตอนนี้สองร้อยแปดสิบผ่านไป
ขอเต็มครับรอบที่สอง
ครับผมดักเลย
สองร้อยเก้าสิบผ่านไป
ยังไม่ออกมานะ สามร้อยผ่าน
สามร้อยผ่านไปครับ
ดูกันไปดูกันไป
สามร้อยผ่านไปครับ เบิ้งครับ เบิ้งว่าฉีด
ออกจุดไหนออกจุดไหน
เมาได้ซ้ำใดครับ
ลุ้นระทึก
สิบวิผ่านไป
ออกมาแล้ว ที่มองท่องอ่า เท่าๆนะครับ ฝาเท้าในท่าน
อ่าเบิ่งกันครับ ให้ แค่เบิ่งเด้อเพราะว่า ทางโตลงแน่นอนตอนนี้มันจะมีลูกค้าแน่
สามร้อยสามสิบผ่านไป
ครับผม จะบอกขาดสายตาไม่ใช่ปัญหานะครับ
อยู่หัว
ครับผม
หัวเต็นนี่ครับ
ปัญหาบกเกิด
มันอยู่วังฝ่า
สี่สิบผ่าน
สีดำๆครับโทรศัพท์
พี่น้องเบิ่งนะครับนี่อยู่ในเมฆตัวเท่านี่ท่าน
ซูมบ่ได้ครับ
คุณรอดออกจากเมฆเท่าไฟป่าขาวแจ้งแจ้ง
เทิงหัวเต็นนิดนึงครับฝ่าแจ้งๆนะครับ
จะเป็นแจ้งคักแจ้งแน่นะครับ
แจ้งโพดโพด
อ่าตอนนี้ได้ห้าสิบ อ่า
ออก
มันจะเป็นเลขยอดให้พี่น้องขึ้นมาละกะ
แปดสิบเก้าสิบนี่นะครับ
ยางหาหอจกไว้หกสิบผ่านครับ อ่า แต่เลขสี่สิบสี่ร้อย แต่คงสี่เป็นแฟนเป็นอะไรไปสละนะครับครับผมตอนนี้เพิ่งไปได้เจ็ดสิบครับ
แอดเทวดาครับ ดอมกับป้อมดับครับเขื่อนพ้นครับ
อืม อดโตโตโตแล้วก็เรื่อยๆนะครับ
ชาลีเปาครับ
ตามลงมาเพิ่ม
แอดเทวดา
สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบครับไผ่สีทอง
ชัดเจนครับ
เจ้าสะอาดครับ